ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาทิตย์นี้ชาววันจันทร์คนวันจันทร์ได้ดูได้ทุกเพศนะคะนะ จะเจอเรื่องอะไรกันบ้าง เพราะมีคนถามว่า ดูแต่ของผู้หญิงเหรอครับหมอจูน ของผู้ชายก็ดูจะดูทุกเพศอาจารย์ที่รักเวลาหมอจูนเอ่ยอาจจะด้วยความที่ว่าหมอจูนเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ อาจจะเอ่ยคำผู้หญิงไป เวลาดูก็กลับสลับเพศเอานะคะ ไอ้หนุ่มจึ้งชุนนะคะนะ วันพุธครับ วันพุธกลางวันหรือกลางคืนนะตัว อืมนะคะ อังคารค่ะรอแป๊บนะคะ ชาววันจันทร์ เฮิบเจ้าชะตา นานนานวันอาทิตย์มีเรื่องต้องชั่งใจอีกแล้วนะ วันอาทิตย์ชั่งใจ วันจันทร์ก็ชั่งใจ อืม เป็นลูกเสี้ยวเหรอจ๊ะ อาทิตย์เสี้ยวจันทร์จ้ะ โอเค <laughs> อันเนี่ย วันจันทร์จ๋า เหมือนมีเกณฑ์ว่าการเงินอาจจะมีต้องมีเรื่องให้ครุ่นคิดนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ที่รัก กดกดหัวใจ กดหัวมือ ไม่ใช่ กดมือกดหัวใจ เข้าจอเข้าใจให้หมอจูนด้วยเด้อ <laughs> กำลังใจหมอจูนทั้งนั้น บ้านนี้ส่งดาวได้ บ้านนี้ส่งดอกกุหลาบ ส่งเคาะเจาะเข้าใจอะไรได้นะคะ ด้านนี้ส่งดาวได้นะ ชาววันจันทร์จ๋า อาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องให้กลุ้มใจ ไม่สบายใจ นั่น ไม่แล้ว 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 เรื่องต้องตัดสินใจ อืม อากาศมันร้อนนะที่รักนะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ใจเย็นๆกันนะ อย่าไปร้อนตามอากาศสิตัว นะ อืม ไหนไพ่ใบใบสรุปของชาววันจันทร์ ฮึบ อ่า มีเรื่องใหม่ๆให้ชุ่มชื่นใจ เด่นในเรื่องของงานนะคะ เด่นในเรื่องของงานนะ นะคะ อ่า ในเรื่องของงาน ชาววันจันทร์ เหมือนมีเกณฑ์ว่าจะต้องตัดสินใจเรื่องงาน เพราะงานที่ทำเนี่ยมันหนักเหลือเกิน ในบางท่านกำลังคิดว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันคุ้มกับ เงินรายได้เนี่ย มันคุ้มกับงานที่ทำไหมอะไรเงี้ย มันหมายความว่างานเยอะตังน้อย อะ พูดง่ายๆ อย่ามาใช้ศัพท์ให้มันได้แปลยาก อาจารย์ วันอาทิตย์ดูย้อนหลังได้นะจ๊ะที่รักนะ อ่า มีความคิดว่าเงินที่ได้มันไม่คุ้มกับทำงานไปงานค่อนข้างหนักนะคะ ตอนนี้ในบางท่านอาจจะกำลังจับกลุ่มคุยกันว่าเออเธอนู่นนี่นั่นอะไรเป็นยังไงนะคะ ในบางท่านงานช่วงนี้ อาจจะมีการประชุมบ่อยมาก เดี๋ยวก็เรียกประชุมเดี๋ยวก็เรียกประชุม ของเก่าก็ทำไม่ทันอยู่แล้วประชุมอีกแล้ว งานงอกนะคะ ชาววันจันทร์นะ งานงอก อืม ในบางท่านก็กำลังประกาศออกไปว่าเออฉันอยากเปลี่ยนงาน เธอช่วยดูงานช่วยหางานให้ฉันหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ หัวใจรัวๆ ขอบคุณนะคะ เออคนที่รองานมีเกณฑ์ว่าได้ไหมคะหมอจูนมีเกณฑ์ว่าได้ค่ะงานนะ แต่ว่าอาจจะได้งานเจองานที่ค่อนข้างที่จะหนักที่จะเคี่ยวนะคะ งานหนักงานเยอะนิดนึงหมอจูนว่า <laughs> ทำไม่ถึงสามเดือนแน่ๆไม่เกินสามเดือนแน่ๆเลยนะคะชาววันจันทร์นะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะทำไม่ไม่ถึงสามเดือนนะคะยังไงก็หางานสำรองไว้ด้วยนะคะในเรื่องของการเงินการเงินชาววันจันทร์มีความคิดในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะบางท่านกำลังโอ้โหบางบางท่านนะหมอจูนชอบนะของ เอฟ ซี นะเขาบอกว่าหมุนเงินเป็นลูกข่างเลยค่ะหมอจูนนะอ่าชาววันจันทร์อาจจะได้เล่นลูกข่างหน่อยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของ เอ่องานใหม่ๆเข้ามาเสริมนะอาจจะทำให้ชาววันจันทร์เนี่ยได้เม็ดเงินเพิ่มเสริมเข้ามาในระบบได้นะจ๊ะที่รักนะ อืม อ่าทีนี้ในเรื่องของการเงินยังไม่พึงพอใจชาววันจันทร์ยังไม่พึงพอใจในของเรื่องการเงินติดตามค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณสุภาพขอบคุณนะคะเช้าเช้าวันอาทิตย์ผ่านยังอ๋อวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ผ่านแล้วจ้ะเดี๋ยวดูย้อนหลังได้ย้อนหลังตอนนี้หรือว่าเดี๋ยวย้อนหลังตอนหมอจูนลงไลฟ์ก็ได้นะคะที่รักนะ นะคะ เอ่อในเรื่องการเงินยังไม่พึงพอใจเดี๋ยวมีเกณฑ์ว่าจะได้คุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะชาววันจันทร์มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีต้องให้คิดเรื่องการเงินในบางท่านอาอาจจะกำลังหาตัวช่วยหาคนช่วยในเรื่องของการเงินก็ได้เช่นกันนะคะ ความรักเป็นอะไรเจ้าชาววันจันทร์จ๋างอนที่รักเหรอคะงอนคนรักเหรอมีเกณฑ์ว่าอาทิตย์นี้ชาววันจันทร์จะงอนคนรักจะตึงๆใส่กันนะคะตึงๆใส่กันในบางคู่มันมีหลายพลังงานขึ้นมานะในบางคู่อาจจะจะกำลังมีเกณฑ์ในเรื่องของกำลังจดปักปลายปากกา หย่ากัน นะคะในบางคู่กำลังตัดสินใจว่ารักนี้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะคะชาววันจันทร์มีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่า มันคิดมานานแล้วชั่งใจมาสักพักหนึ่งแล้วว่าสำหรับความรักของเราควรจะไปต่อหรือจะพอเท่านี้ดีเพราะบางคนเนี่ยยัง ยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้หย่าอยู่เลยนะทำตัวโสดรอแล้วซ้อมโสดแล้วนะคะชาววันจันทร์มีเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะ นะคะในบางท่าน กำลังเจอในเรื่องของรักแบ่งปันรักแทรกรักซ้อนนะคะชาววันจันทร์นะ เออสำหรับคนโสดคนโสดหมอจูนว่าที่กำลังคิดจะตัดสินใจว่าจะคบกับคนนี้ดีไหมหมอจูนว่ารอก่อนดีกว่าเพราะว่าชาววันจันทร์เจอคนเจ้าชู้เข้าแล้วนะจ๊ะที่รักนะเจอคนเจ้าชู้และก็เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะสำหรับใครที่มีเกณฑ์กำลังนัดหมายดูตัวกันนัดมาเจอมาทำความรู้จักกัน สำหรับคนที่เพิ่งคุยหรือมีคนคุยนะคะ ก็คุยแล้วอาจจะมาคุ้นคิดมาได้มาเครียดได้ว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงคนนี้ดีละมุนก็ละมุนก็อยากได้อยู่นะแต่มีเอะมีอะนะคะชาววันจันทร์อาทิตย์นี้จะมีความกลุ้มใจจะชอบเดินก้มหน้าเงยหน้าขึ้นนะจ๊ะที่รักนะเงยหน้าขึ้นนะ อืม คนโสดโสดก่อนนะจ๊ะที่รักนะยังไม่ยังไม่เหมาะสำหรับเรื่องความรักยังไม่เด่นนะจ๊ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจูนมาดูให้ใหม่ งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพระวังอารมณ์หน่อยนะคะจะขี้งอน กลุ้มใจเก่งนะคะนะ อืมแล้วก็จะตึงๆนิดนึงช่วงนี้นะคะระวังช่วง หลังบ่าไหล่หัวเข่า ข้อแขนข้อเท้านะคะชาววันจันทร์นะในบางท่านอาจจะเจอในเรื่องของนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีอาจจะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดได้เช่นกันเพราะว่า กำลังจะไปฟังคำวินิจฉัยของคุณหมอนะคะหมอจูนวินิจฉัยให้ก่อนนะคะนะก่อนคุณหมอซะอีกนะนะมีเกณฑ์อาจจะตรวจเจอก้อนเนื้อหรือนิ่วหรือว่าซีสอะไรอย่างนี้มีเกณฑ์อาจจะต้องผ่าตัดนะจ๊ะที่รักนะแต่ว่าผ่านไปด้วยดีไหมผ่านไปด้วยดีค่ะสู้ๆนะคะนะสู้ๆมีหมอจูนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นไกด์ไลน์เป็นเข็มทิศให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ว่าหมอจูนขอกลับได้ไหมขอเป็นกำอ่าข้อหัวจอข้อหัวเออไม่ใช่ข้อหัวจอ <laughs> ข้อหัวใจนะคะเวลาหมอจูนลงคลิปอะไรก็ฝากกดถูกใจเม้นต์มาคุยกับหมอจูนแล้วก็กดแชร์ให้หมอจูนหน่อยได้ไหมคะนะเพื่อที่ว่าหมอจูนจะได้มีกำลังใจอยู่ตรงนี้นานๆนะคะนะนะจ๊ะวันพุธคุณสุภาพวันพุธกลางวันกลางคืนจ้ะที่รักนะเพราะว่าหมอจูนมีแบ่งให้ด้วยนะคะนั่นเป็นที่มาของวันคนวันเกิดทั้งแปดวันเนาะ สุขภาพ โชคลาภโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นที่ผ่านมาก็โอ้ยกลับไปกลับมาลืมตัดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะเนาะ สื่อนำโชคของชาววันจันทร์ได้แก่เลขที่มีคนเอามาบอกนะคะแล้วก็เลขจากสื่อโซเชียลแล้วก็เลขที่ไปทำบุญมาให้โชคนะคะวันนี้เราอ่านดวงรายสัปดาห์ก่อนนะจ๊ะที่รักนะอย่าเพิ่งส่งคำถามมาเดี๋ยววันเลื่อนขึ้นไปหมอจูนก็เลื่อนลงมาไม่ได้เดี๋ยวรอสัญญาณจากหมอจูนก่อนเนาะนะคะกลางวันค่ะโอเค โชคลาภบอกไปแล้วเนาะเลขหน้าไพ่หมอจูน มีเอ่อ หนึ่งสี่ หก แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่งนะคะสี สีน้ำตาล สีแดง สีฟ้าคือสีนำโชคของชาววันจันทร์ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมา ได้แก่ เจ้าพ่อกวนอู องค์พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำนะคะนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะถูกโฉลกกับชาววันจันทร์สำหรับจะไปทำบุญในอาทิตย์นี้นะคะ